Wie ist Ihre Telefonnummer?
Meine Telefonnummer ist null eins sieben sechs zwei zwei fünf zwei fünf zwei fünf.
Wie bitte?
Meine Telefonnummer ist null eins sieben sechs zwei zwei fünf zwei fünf zwei fünf.
โอเคอ่าคำตอบข้อหนึ่งคืออันนี้นะคะ ทีนี้เมื่อตะกี้เขาใช้คำตั้งคำถามที่ต่างไปจากเดิมนิดนึงอ่าตอนแรกที่เราเรียนคือเราถามว่าเบอร์ของคนอื่นคือเบอร์อะไรใช่ไหมแต่อันนี้เขาเปลี่ยนใหม่เป็น Wie ist Ihre Telefonnummer? Ihre คำนี้นะคะ แปลว่าของคุณเนี่ยคำนี้ Ihre แปลว่าของคุณอ่า Ihr Ihre นะคะของคุณ แต่ว่าอันนี้ใช้ Ihre เพราะว่า Telefonnummer เป็นเพศ die เบอร์โทรศัพท์ของคุณคือเบอร์อะไร คนที่ตอบเขาก็ต้องตอบว่าของฉัน ของฉันเราใช้คำว่าอะไรคะ meine อ่า my meine แปลว่าของฉัน ทีนี้อันนี้คุณครูใช้ meine เพราะว่ามันนำหน้าคำศัพท์ที่เป็นเพศ die Die Telefon meine Telefonnummer ist แล้วก็เป็นเบอร์โทรศัพท์อ่าทีนี้ข้อสองข้อสองทุกคนตั้งใจฟังนะครูจะยังไม่บอกว่าครูจะให้ใครตอบนะคะ
Zwei.
Wie ist deine Telefonnummer?
Meine Telefonnummer ist null eins sechs null eins acht sechs fünf neun sieben sechs.
Wie bitte?
Meine Telefonnummer ist null eins sechs null eins acht sechs fünf neun sieben sechs.
โอเค อ้าว อันนี้ครูลองถามปูเป้ดีกว่า ปูเป้ เบอร์โทรที่ถูกต้องอยู่ เบอร์ข้างบนหรือเบอร์ข้างล่างคะ
เบอร์ข้างบนค่ะ
เบอร์ข้างบนถูกต้อง เก่งมาก bravo โอเค ทีนี้คำถามเมื่อตะกี้นะคะ เขาไม่ได้ถามแบบใช้คำว่า Ihre แต่เขาเปลี่ยนคำเป็น deine deine แปลว่าของเธอ เหมือนกับคำว่า your ในภาษาอังกฤษ อ่าคำถามก็คือเบอร์โทรศัพท์ไม่ใช่ของคุณและของเธอ เรียกของเธอแสดงว่าต้องสนิทกันในระดับหนึ่งคำตอบก็ยังคงเป็นแบบเดิมนะคะ meine เวลาที่เราถามคนอื่นถามเบอร์โทรศัพท์ของเธอคือเบอร์อะไร เราก็ต้องตอบเบอร์โทรศัพท์ของฉัน ยังคงใช้คำว่าของฉัน แล้วก็คำนี้ wie bitte ทวนอีกทีนึงก็คืออะไรนะ wie bitte เวลาที่เราอยากให้ใครพูดซ้ำทีนี้มาดูอันที่สามบ้าง
Drei.
Die Telefonnummer ist null eins sechs vier vier drei drei vier sechs acht. Ich wiederhole: null eins sechs vier vier drei drei vier sechs acht.
โอเค ข้อนี้ครูให้น้องบอมลองตอบสิ เบอร์ที่ถูกคือเบอร์ข้างบนหรือเบอร์ข้างล่าง
อ่า
เบอร์ไหนนะครับ เบอร์ข้างล่างใช่ไหมเบอร์ข้างล่างคือถูกนะคะอ่ะทีนี้ของคนนี้เขาเปิดมาเขาพูดบอกเบอร์โทรศัพท์ไปเลยอ่ะ The telephone number is แล้วก็พูดไป ทีนี้เสร็จแล้วเขารู้ว่าแบบเขาอาจจะพูดไวเกินไปเขาใช้คำนี้ ich wiederhole ich wiederhole แปลว่า wiederholen นะคะเอ่อ wiederhole มาจาก verb wiederholen แปลว่าซ้ำพูดซ้ำ repeat พูดซ้ำโอเคอ่ะข้อสุดท้ายนะคะ เรามาฟังกัน คนที่เหลือเตรียมตัวไว้
Vier. Wie ist Ihre Telefonnummer?
Meine Telefonnummer ist null eins sieben sechs fünf drei drei eins sechs sechs neun.
Wie bitte?
Meine Telefonnummer ist null eins sieben sechs fünf drei drei eins sechs sechs neun.
โอเค อันนี้ครูลองให้โตโน่ดีกว่า โตโน่เบอร์ที่ถูกคือเบอร์ข้างบนหรือเบอร์ข้างล่างคะ
ข้างบนครับ
ข้างบนถูกต้องอ๋อทุกคนเก่งมากเลยอ่า